อันนี้มุมนี้มองลงไป เข้ากล้องแล้วสวยมากนะครับ ตรงนี้ในงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง ที่มีนางรำมาลำเต็มถนนนี้ ถึงว่าเขาถ่ายมาสวยมาก นะครับทางที่พระอาทิตย์ขึ้น ตรง ประตู ปีหนึ่งมีกี่ครั้งไม่รู้สองครั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ เดี๋ยวผมจะพา ดูรอบๆปราสาทเขาพนมรุ้งนะว่ามันเป็นยังไง ครับ ให้ดู
ถ้าเดินเขาเหมือน
รอบๆ
ถ้าเดินเขาเหมือนแม่นะแต่แขนเขาเหมือนพ่อนะ
อันนี้มีน้ำขังแต่อันนี้ไม่มี แสดงว่าอันนี้
พ่อจะเดินแปรนิดนึงไงโจกมันเดินขาตรงเหมือนโจกแต่แขนนี่โก้งเหมือนพ่อ เดินขาเหมือนแม่
อันนี้นะครับผมจะให้พาเข้าไปดูอีกที่หนึ่ง
รอบรางวัลที่หนึ่ง พระอาทิตย์เป็นการตรง
นักท่องเที่ยวก็ มาเยอะอีกนะครับ
อ๋อแต่เขาขึ้นช้า
มันมีพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกนะพระอาทิตย์ตกเดือนมีนา นี่แล้วที่มีนากับตุลาเดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นเดือนเมษา
นี่ให้ดูสระบัว โบราณเดี๋ยวผมจะพาเดินรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าดูด้านใน นี่ครับ ที่จริงเข้าคนขึ้นด้านข้างนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นตรงประตูนี้ก็ได้ เนี่ยผมจะพาเดินรอบนะครับ ก่อนที่จะเข้าผมอาจจะเข้าจากด้านหลังมา เขาบอกว่าจุด ไปสักการะ พวงมาลัยบายสีครับ อันนี้จะดูรอบๆนอกนะครับ ปราสาทพนมรุ้ง ถ้าดูจากวัดภูม่านฟ้ากำลังสร้างใหญ่โตกว่านี้เยอะนะครับ โอ้โหกว่าจะเก็บรายละเอียดได้ สมัยก่อนดูหินทุกก้อน ต้องขึ้นไป สลักลายด้วย ไม่ใช่ว่า เอาไปวางแล้วก็เสร็จนะ นี่ได้ให้ดูรอบๆก่อนเดี๋ยวผมจะพาเข้าข้างในนะครับ นี่เป็นทางทิศ น่าจะเป็นทิศใต้ครับ เนี่ยเขาทำประตูก็ส่องทะลุ เชื่อมลอดหากันได้ สมัยก่อนเนี่ย สุดยอดของไอเดีย ส่วนนี้ก็เป็นอาณาเขตบริเวณบริวาร หินไม่ได้อยู่ที่นี่ นำหินมาจากที่อื่น แล้วก็กว่าจะขนขึ้นเขาได้ กว่าจะขนขึ้นเขาขึ้นมาได้ นี่หินนะ น่าจะใช้4คนหามถ้าแบบนี้ มาดูนะครับ จะให้ดูรอบๆหลายทิศทางของ ปราสาทหินพนมรุ้ง ซึ่ง น่ามาเที่ยวครับสำหรับคนไทย นี่ครับสวยมากมุมนี้สวยมาก เนี่ย มุมนี้สวยงามมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูมุมนี้ ขอจับภาพเลยนะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจะไปทำหน้าปกคลิปนะครับ ปราสาทหินพนมรุ้งครับ นี่ ทางด้านหลังปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ ที่ผมเดินมานี่คือด้านหลังแล้วนะครับให้ดูนะฮะ มุมนี้ก็สวยนะ ทางด้านหลังนี้มีที่จอดรถนะครับแต่ทางนี้น่าจะเสีย30 บาทสำหรับที่จอดรถ เดินขึ้นได้ถึงเลยไม่ได้เดินไกลครับ แต่สำหรับผมถ้าให้เลือกผมเลือกขึ้นทางด้านหน้าพอได้ชม ทางเดินเสาเสลียงทางด้านหน้าวิวสวยงามมาก ถ้าใครมาจอดรถทางนี้เขาก็ไม่อยากเดินไปด้านหน้าแล้วนะ อันนี้ที่ ผมคาใจนะฮะ ผมน่าจะเป็นฐานของเสาไหมครับ เนี่ย ทางโน้นก็มีเหมือนกันน่าจะเป็นฐานของเสานะ ฐานของเสา ส่วนด้านนี้ก็มีอันนั้นหายไปแล้วครับ แล้วก็มีอย่างนั้น ที่ตั้งนี้ก็น่าจะเป็นฐานของเสา ตรงนี้ก็น่าจะมีการมุงหลังคารอบๆบริเวณ เป็นที่พักของคนนะครับ อันนี้คือ พระอาทิตย์นะฮะ ตรงกันทั้ง15ช่องประตูปราสาทหินพนมรุ้ง วันที่3ถึง5เดือนเมษาผ่านมาแล้วครับ8ถึง10กันยานะฮะ ดวงอาทิตย์ ตก5ถึง7มีนาผ่านมาแล้ว5ถึง7ตุลาอีกครั้งหนึ่งครับเวลาตกดวงอาทิตย์ ถ่ายไว้ก่อนเผื่อมีโอกาสมา เดี๋ยวมีโอกาสได้มาอีกทีหนึ่ง วันที่ดวงอาทิตย์ตก นั่นดวงอาทิตย์ขึ้นยังมีโอกาส8ถึง10กันยา5ถึง7มีนา5ถึง7มีนาก็มีโอกาสมาได้อีก นี่คือทางด้านหลัง เนี่ยที่เขาบอกว่าดวงอาทิตย์ขึ้นตรง แล้วถามว่า พื้นที่แค่นี้ถ้าคน มาดูด้วยกันหมดนี่จะเห็นไหมครับ จะมีโอกาสขึ้นมาเห็นไหม จะแย่งกันขึ้นมาไงขายบัตร เดี๋ยวผมจะพาเดินรอบๆรอบๆดูนะ บางส่วนก็หาก้อนหินมาเติม เติมไม่ได้ เพราะว่า มันหายไปหรือมันกิ้งหรือคนเอาไม่แน่ใจ เนี่ยอย่างตรงนี้ ที่จริงมันก็น่าจะเป็นแบบนี้มา ที่จริงน่าจะเป็นแบบนี้มา แต่นี่หาไม่เจอครับ หาไม่เจอ จริงแล้วจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นเส้นทางเดินแล้วก็มีรูทางเข้า ให้ดูด้านนอก ด้านนี้ไปอีกทีนึง ทางนี้น่าจะเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับ สวย กำแพงด้านนี้ยังสมบูรณ์หนาปึก มีทางเข้าสี่ด้าน น้องกำลังขึ้นไปนะ น้องเขาขึ้นรูนี้ อันนี้ให้เดินพาเดินรอบนะครับรอบ ดูว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะเข้าข้างในนะครับ ถึงจุดนี้ คนที่ออกแบบสมัยก่อนนี่ สุดยอดมากดูนะ ดูเขาออกแบบอาณาบริเวณ บนภูเขานี่ เนี่ยด้านหน้าเลยนะครับ ผมจะเดินเข้า ลำเลียง ดูสำรวจข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไง จะให้ดูร่องรอยที่เหลืออยู่ เนี่ยเขา ก็จะสกัดออกมาได้แต่ละตอน ดู
ไม่จ้ะเจตรงนี้เนาะ เดี๋ยวของมังไทยเนี่ยเอ้า คุณจะไปหลบไหนให้ล่ะ นี่ เจข้างในเขาเห็นค่ะข้างในเขาเห็นมาข้างนี้
นี่การแจะ สลักนะ
สิว่าหรือ
อันนี้ดู
สยามตัวเอง อ่ะเสร็จยัง
อันนี้จะให้มองระยะไกลนะครับ
พี่จ่าถ่ายรูปให้น้องหน่อยได้ไหมจ๊ะ สี่เร็วๆมายืนเร็วๆ
เดี๋ยวผมจะ พาเข้าข้างในครับดู อันนี้มืดหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้ที่จริง มันเป็นโพรงแต่ว่านกพิราบเข้าไปอยู่เยอะเขาก็เลยปิดไว้นะครับ ไฮไลท์สำคัญที่ทุกคนมา ศาลพนมรุ้งนี้ก็
แค่ใช้แววตาก็ สยบแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเราผ่านไม่กล้าแสดงกิริยาอะไรเลย ต้องนิ่ง เพราะเราเป็นคน
คืนนี้ครับ
แล้วโปรไฟล์เราดีด้วย เดี๋ยวไป เขาบอกว่า
เอาไมเคิลแจ็คสันคืนไปเอาพระนารายณ์ของเราคืนมาตัวนี้ครับ นี่ครับ
มีถ่ายรูปแล้วก็มีหางตาดูด้วยนะ
เหลือ5 นาทีนะครับ 6 โมง
เหลือ5 นาที6 โมง
ไม่ได้แล้ว
เขาบอกว่าปิดตอน 6 โมงแต่ไม่ได้ปิดตอนออก
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่ครับ ออกตี 2ก็ได้
ไม่ใช่นี่มันเมฆมาแล้วนะ
เขาปิดไปแล้ว6 โมงครึ่ง
เมฆมันดำปีแล้วนะ
คือออกนี้น่าจะไม่จำกัดแต่ว่าเราก็ไม่ควรจะเกินทุ่มหรือ2 ทุ่มประมาณนั้นแหละ เขาก็เริ่มเชียร์นักท่องเที่ยว เพราะว่า ฝนตกแน่ๆเป็นแบบนี้ อันนี้เขาเอา บักไมเคิลแลกกลับมา นารายณ์บรรทมสินธุ์นะ
ไก่ตั้งสาม
มันก็เหลือไม่เต็มไม่รู้มันทำศึกมาปะ
เข้าไปเลยผู้หญิงเร็ว
เข้าด้านข้างได้อยู่อันนี้เขาไม่ให้ผ่าน เขาให้เข้าประตูด้านข้างอาจารย์บอก ผมก็จะไปดูด้านข้างนะ ผมไม่ได้ร่มมาสงสัยผมจะเปียก นี่ครับ อันนี้เป็นวงกบประตูถ้าเรียกหน้าต่าง สมัยนี้ก็จะมีอย่างนี้ ก็แปลกดี เขาไม่ได้ทำกันนกกันหนูกันคนเข้า แล้วกันคนเข้าประตูนี่เขาใช้อะไรปิดไม่มีร่องรอยของการปิดของประตูนะครับ
ขอให้ตกใจ ขอให้ได้ยิน เสียงที่ดีที่สุด ใจพูดจาดีใจไปผมคนรักใคร่เมตตาปราณี เป็นที่มาของทรัพย์สินเงินทอง แบงค์20 ไป ขอให้ทุกคนรักใคร่เมตตาปราณี คนสนับสนุนรักใคร่เมตตาปราณี รักใคร่เมตตาปราณี ผู้มุ่งงานรักใคร่เมตตาปราณีห่างไกลคนใจผีกาลกิณีอย่าได้ก้าวก่ายสาธุสาธุสาธุ ปรารถนาก็จะได้รุ่งเรือง เหลือนาที เหลือ1 นาที
เนี่ยอันนี้ข้างบนปิดกี่โมงครับ
6 โมงเย็นครับ
6 โมงก็เริ่มเคลียร์คนออกใช่ไหมฮะ
ครับผมนี่มันเหลือแค่1 นาที
อ๋อ
เหลือ1 นาที
อันนี้ความรู้ใหม่ครับผมนึกว่าขึ้นมาแล้วก็อยู่ได้ถึงทุ่ม6 โมงเจ้าหน้าที่จะเริ่มเคลียร์ออกนะครับ แล้วก็เพิ่งทราบว่า ครับ เพิ่งทราบว่าหลัง5 โมงเข้าฟรีฮะ วันนี้ผมก็เข้ามาหลัง5 โมงมาแล้ว สำหรับคนมีอายุก็เข้าฟรี 60 ปีขึ้นไปนักเรียนในเครื่องแบบ กับกลุ่มนักเรียนที่มาทัศนศึกษานะครับ ก็เข้าฟรี เหลืออีกหนึ่งนะพี่เขา บอกว่า เริ่มเคลียร์ <laughs> พี่เขาบอกว่าปิด6 โมงเริ่มเคลียร์คนออกครับ ข้างล่างก็ไม่ให้ขึ้นแล้วนะครับ ปราสาทองค์ใหญ่ถ้าดูจริงๆก็ ถ้าเทียบของวัดภูม่านฟ้าตอนนี้วัดภูม่านฟ้ายังสร้างได้สูงกว่านะครับอันนั้นมันสมัยใหม่ครับ นี่ครับ สำหรับชิปช็อตนี้ผม อาจจะไม่เอานะอันนี้ให้ดูข้างในคร่าวๆนะฮะ พี่เขาจะให้คนออกแล้วนะครับมีเจ้าหน้าที่อยู่คนหนึ่ง ให้ดูรอบๆเลย ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ปราสาทหินพนมรุ้งนะครับตรงนี้